สัตว์ทั้งหลายมาพบกันชั่วคู่ชั่วยาบในโลกนี้ผูกพันกันชั่วพังชั่วขาว่าแล้วก็จากกันไปเหมือนฝันเนี่ยท่านตีโทษของกามโทษของสวรรค์เรียกว่าอาทีนะครับเ,เยอะถ้าเอามาพัรลานานี่หลายชั่วโมงกันตกงทีนี้ท่านก็เลยย้อนขึ้นมาอีกพูดถึงสิ่งที่ดีกว่าสวรรค์ คือการข่มใจออกจากกามข่มใจออกจากสวรรค์แม้ไม่อยากออกสนพวกเรามาจากบ้านจากเรือนไม่อยากมานะเสียดายกําลังข่มใจออกมาท่านในวันนคำมกคคทอยู่บ้านปัานนี้อยากกินอะไรก็เกินอยากกินร้อนอยากกินเย็นตู้เย็นมีเตาไฟฟ้ามีอาหารอยากจะกินชนิดใด อยากจะนอนขนาดไหนจะตื่นเวลาใดสาบายตามใจตามใจอยากฟรีสไตล์นั้นคือตามกระทำไปตามใจชอบเรียกว่ากามมะวตตามหมุนไปตามความให้ยอยากของตนเองแต่มาถึงที่นี่ไม่อยากลูปก,ก็ตรงรูปตีหนึงสี่สิบห้าตีหนึ่งหระฆังกางวานขึ้น ผู้ที่มีความแลกล้าแล้วทางอินทรีก็ลุกมาก่อนประครังมานั่งเป็นแท้